คือ อะไรนะพี่เจีย
ผักกาดผักกาดดองผัดไข่
ผักกาดดอง ผัดไข่สูตรบ้านระกาศนะครับ ตอนนี้ผม mrhotsia เนี่ยผมมาถึงบ้านระกาศเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พอลงจากแท็กซี่เนี่ยมาปุ๊บเนี่ยนั่งแท็กซี่มาจากสนามบินสุวรรณภูมิ ก็มาเจอทิดแอ๊วเลยครับ นี่คือทิดแอ๊วครับแล้วนี่พี่ชื่ออะไรนะ
หมูครับ
นี่คือพี่หมูครับ นั่งกินคุยกันบรรยากาศอากาศร้อนๆนะครับ ผมก็จิบเบียร์ไปสบายๆครับ เพราะว่าทิดแอ๊วนี่ไม่ได้เจอกันเกือบปีแล้วมั้งคือกลับมาบ้านทีก็นานๆเจอกันที แต่ปรากฏว่าผมก็ชิมกุ้งไปสองตัวก็ยังธรรมดาเพราะมันเย็นแล้วแต่ก็อร่อย แต่ผมไปเจอนี่ครับอีกอย่าง ไอ้ผักกาดดองผัดใส่ไข่เนี่ยผมกินไปคำแรกปุ๊บ โอ้ มันเข้ากันนะ อากาศร้อนๆจิบเบียร์แล้วก็กินผักกาดดองนี่มันอร่อยมากนะครับพี่หมูก็เลยตักมาให้เพิ่มเติมนะครับ มันอร่อยจริงๆครับ ก็ รสชาติมันดีจริงๆคือผมกลับมาบ้านเนี่ยทุกอย่างมันถูกปากผมหมดเลย แล้วมันไม่หวานเกินไปไม่เปรี้ยวเกินไปอมเปรี้ยวอมหวานใส่ไข่อะไรมันมันสุดยอดพอดี อยู่บ้านอะไรอะไรก็อร่อยครับ มีความสุขครับยินดีต้อนรับกลับจากฮานอยสู่บางบ่อ ถ้าเกิดมีโอกาสมาลองกินดูนะ ของบางบ่อของบรรยากาศเนี่ย ไอ้นี่เขาอร่อยจริง เยี่ยมครับ